สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Welcome to pukichanel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรวะลืมงงงวยอืมใช่รีวิว คอนแทคเลนส์ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ คือว่า หาซื้อคอนแทคเลนส์ยากเนาะ ก็เลย อ่า ที่เคยรีวิวคือมีเซเว่น โอเค อันนั้นก็ ก็ ก็ได้ แต่คราวนี้เราไปเจอที่หนึ่งมาคือ สี่สิบเก้า บาท เราก็เลยอยากรู้ว่ามันจะใช้ได้ดีไหม แล้วก็เจ็บตาไหม เพราะเราเหมือนจะซื้อเราก็จะดูว่าแบบ มีค่าอมน้ำประมาณ ห้าสิบสอง เอ้ย สี่สิบสอง ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะ แล้วก็การที่จะใส่คอนแทคเลนส์เนี่ย อืม เราควรที่จะรักษาความสะอาดด้วยเพื่อไม่ให้ตาติดเชื้อ แล้วเหมือนแบบเพื่อนอะเคยใส่แบบนานอะ สมมติเหมือนรายเดือน ที่บางคนก็บอกว่ารายปี เอามาใส่รายเดือนได้ แล้วใส่นาน คอนแทคมันก็เริ่มแข็งเริ่มแห้ง คอนแทคเลนส์ก็ไปบาดตาด้วยนะคะ ก็คือเราต้องระวังอันดับแรกก็คือเราต้องล้างมือให้สะอาดเนาะ อันดับที่สองคือนี่เขาจะแถมมาหรือว่าบางทีก็ซื้อข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ แบบน่ารักคิ้วๆ ก็อันนี้ก็ควรที่จะสะอาดเนาะ บางคนก็ใส่ในแบบอันเดียวแช่อันเดียว บางอัน บางคนก็ใส่สองอันแล้วแต่เนาะ เราแบบขี้งกไง ใส่อันเดียวจริงๆไม่ดีหรอก เพราะว่าใส่สองอันปุ๊บมันจะมีอันนึงเด้งออกมาแล้วแบบแห้งอ่ะ บางทีมันก็เจ็บตาอะไรเงี้ย ส่วนอันที่สามก็คือว่า แล้วก็อันที่สามก็คือน้ำยาแช่นะคะ ก็แล้วแต่คนถูกกับยี่ห้อไหนเรา อันนี้คือเราก็โอเค แต่ว่าอันอื่นเราเคยใช้บางทีมันแพ้แล้วก็มันแบบแสบอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือแบบมีขายในเซเว่น น่าจะหกเก้า เก้า มีสองหลายๆราคาค่ะ หกเก้าเก้าเก้า อันนี้สองอันแล้วก็แถมอันเล็ก ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่วสันต์ แล้วแต่บางทีเราก็ซื้อแบบอันเล็กๆพกพาในเซเว่นได้ก็มี ก็ ก็ลองดูว่าอันไหนเหมาะกับเราช่วงไหน ถ้าอันนี้ถ้าเราแบบใช้อยู่บ้านก็โอเค อันเล็กก็เหมาะกับแบบเดินทางก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางคนใช้ อ่า น้ำยาหยอดตาระหว่างแบบระหว่างวัน จริงๆเราไม่ควรใส่คอนแทคนอนเลย ตอนแรกก็ไม่เคยเชื่อ ใส่ไปปุ๊บตื่นมา อ๋อ เจ็บตาแล้วเราอ่ะแบบคอนแทคเราใส่ตาสั้นมาก ตอนนี้สี่ร้อยไม่รู้ว่าจะขึ้นอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบ แล้วก็อย่าใส่คอนแทคเลนส์นอนเลย เพราะว่าเราไม่เคยเชื่อ แต่พอแบบลองด้วยตัวเองหลายๆครั้ง คือแบบตื่นมาตาแห้ง เจ็บตา แล้วคืออาการหนึ่งคือสายตาเปลี่ยน เมื่อแบบสั้นขึ้น สั้นขึ้น สั้นขึ้น จะมีอาการเวียนหัว อ้วก แล้วก็คือแบบต้องเปลี่ยนมาเป็นใส่แว่นนะคะ ก็คือบางคนอาจจะสลับสลับกัน บางคนแบบชอบใส่แว่นมากกว่าก็ได้ คือแว่นก็ควรแบบตัดแบบสมมุติออกไปข้างนอกบ่อยๆ ก็กรองแสงหน่อยนิดนึงก็ดีค่ะ บางทีหรือว่าอ๋อพิมพ์งาน ทำงานออฟฟิศ หรือว่าเราพิมพ์อยู่หน้าคอมอย่างเงี้ย ก็คือมันมีแสงเนาะ แล้วก็เราก็ใส่อ่าตัดแว่นที่แบบป้องกันแสงแดดก็มีค่ะ มาดูวิธีใส่กันเนาะ ก็คือว่าล้างอันนี้ให้สะอาด แล้วก็ใส่น้ำยาเข้าไป ล้างก่อนใส่นะคะ นี่ อันนี้ก็คือ สี่ร้อย คือร้านเนี้ย สี่สิบเก้าบาท ก็เหมือนแบบสุ่มๆแหละ แต่เราก็ request ไปว่า พี่จ๋า คือหนูแบบสายตาสั้นมาก ขอแบบขอบดำๆ ตอนแรกเขาก็บอกว่าไม่มี เราก็โอเคสุ่มดูก็ได้วะ ลองดูอะไรเงี้ย แล้วคือพอดูปุ๊บ นี่ดูใต้นี้เห็นไหมเอ่ย น่ารักมาก คือแบบข้างในคือแบบดำอยู่เด้อ ก็โอเคนะ เดี๋ยวเราจะลองให้ดูว่ามันจะดีไหม ถ้ามันชอบค้างอยู่อย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็ใช้แบบกรรไกรใส่ปุ๊บ กรรไกรเอาออกอย่างเงี้ย มันจะช่วยได้ บางทีฟันเรากลัวฟันหักยิ่งแบบแก่แล้วแคลเซียมไม่ค่อยมีอยู่ นี่จริงๆมันก็มีน้ำอยู่นะ แต่ว่าเราแบบเราใส่แช่ก่อนที่จะใส่มันจะดูแบบทำให้ตาเรา มาลองดูกันเนาะ พอถอดแว่นปุ๊บแบบมองไม่เห็นเลยจ้าอีดอก เดี๋ยวนะ จริงๆใส่ก่อนแต่งหน้าก็โอเคกว่า แต่อันนี้เราแบบติดแล้วเนาะ แอร์ให้ค่ะ แต่ก็ไม่ออกอีกนี้เราล้างมือแล้วนะ อันนี้มันไม่ออก เราใส่ข้างนอกดีกว่า ใส่ข้างนอกแล้วโผล่ไปข้างในน่าจะเร็วกว่า แป๊บนึงนะจ๊ะ ได้ข้างนึงแล้ว นี่มองไม่เห็น เดี๋ยวนะ อีกข้างหนึ่ง ชุบอย่างเงี้ย คือแบบไม่เห็นนะ ต้องใส่สองข้างถึงจะชัด เนาะก็เนี่ยตัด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  ใช้กรรไกรปลายแหลมมันจะ ช่วยเรามากกว่า โอเคค่ะ มาแล้ว เดี๋ยว ฮึบ ฟึด จะร่วงหรือจะรอด เดี๋ยวถ้าดีอ่ะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้เนาะ ซื้อใน Shopee Shopee สี่สิบเก้าบาท ไม่ได้ใส่คอนแทคนานอยู่แต่บ้าน นี่จะเฉาแล้วค่ะ ก็คือว่าซื้อในร้าน Shopee เนี้ย สี่สิบเก้าบาท แล้วก็เราก็ระบุค่าสายตา ในนั้นไป แต่ว่าสีมันมีแค่ขาว เอ้ยไม่ใช่ เทากับน้ำตาล ก็คือเหมือนสุ่มอะค่ะ สุ่ม สุ่มคอนแทคเลนส์ สี่สิบเก้าบาท นี่ดูกันเนาะ เจ็บตาไหมก็ไม่เจ็บ สีก็แบบตัดถ้าตัดขอบดำมันก็จะแบบคิวๆแบลๆ นี่เด้อ ก็ได้นะ ยังไงเดี๋ยวเรา ทิ้ง ร้านที่เราซื้อไว้ในใต้ลิงก์เนาะ แล้วก็ยังไงช่วยกด ไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยเนาะ ยังไงไปแล้วเนาะ ก็โอเคนะดู เดี๋ยวไว้มารีวิวเรื่อยๆ นึกอะไรออกก็เดี๋ยวมารีวิวเรื่อยๆนะคะ หรือว่าอยากให้เราแบบ รีวิวอะไรก็บอกเราด้วยเนาะ พอผมสั้นก็อยากผมยาว ผมยาวก็อยากผมสั้น โอ๊ย ไหวไหมเธอ ไปแล้วจ้า บาย take care เด้อทุกคน